เจอแล้วสาเหตุเน็ตมือถือช้าอืดแค่ปรับนิดเดียวลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ไปดูกันเลยครับ สาเหตุที่คุณหนึ่งบอกว่าเจอแล้วในที่นี้หมายถึงพอดีว่าคุณยายที่รู้จักกันนะครับ ท่านเป็นคุณยายที่ถือศีลอยู่ที่วัดนะครับเขามีปัญหาเรื่องเน็ตช้าอืดท่านไม่รู้ว่าท่านเผลอไปกดตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณหนึ่งอยากให้พวกเราเนี่ยแชร์แบ่งปันแบบนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าคุณหนึ่งจะไปเจอจุดมันเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาเลยท่านผู้ชม ดังนั้นใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องเน็ตช้าอืดอย่าให้พลาดนะครับ คลิปนี้สำคัญมาก มันมีอยู่ 2 จุดครับ คุณหนึ่งไปเจอมาแล้ว ก็เลยรีบทำวิธีให้กับพวกเราทันที ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คอแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการแก้ปัญหาเน็ตช้าอืดกันดีกว่า ไปดูกันเลยครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเน็ตช้าอืดนะครับ มาดูตรงจุดนี้เลยท่านผู้ชม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่เมนูการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราครับ ไปหาเมนูการตั้งค่านะครับ นี่ไปที่การตั้งค่ากดเข้าไปครับ แล้วท่านผู้ชมเลื่อนไปครับ ไปหาคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ กดเข้าไปที่การเชื่อมต่อครับ แล้วให้ท่านผู้ชมไปในส่วนของเครือข่ายมือถือนะครับ กดเข้าไป จุดแรกเลยท่านผู้ชมนะ นี่โหมดเครือข่ายครับท่านผู้ชมนะครับ กดเข้าไปครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกตรงนี้ครับ TLE ตัวเนี้ยด้านบนสุดเนี้ยแล้วให้เลือกเป็นเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ กดเข้าไปเลือกแบบนี้ อันนี้จุดแรกนะครับ มาเรามาดูจุดที่2ครับ จุดที่2กดย้อนกลับไปครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมไปที่การใช้ข้อมูลครับ แล้วไปที่ตัวประหยัดข้อมูล ตัวนี้เนี่ยแหละเป็นตัวต้นเหตุสำคัญเลยท่านผู้ชม ถ้าเปิดการประหยัดข้อมูลไว้นะครับ ดังนั้นให้กดปิดไปครับแบบนี้ครับ ให้ปิดเลยนะท่านผู้ชมนะ เมื่อปิดแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้มีบางท่านเนี่ยครับยังมีปัญหาตรงจุดนี้อยู่ ไหนๆก็เรามาเจอกันในคลิปนี้แล้วนะครับ เพราะมีบางท่านเนี่ยกดเข้าไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราตั้งค่าอย่างถูกต้องทั้ง2วิธีที่คุณหนุ่มบอกไปนะครับ ดังนั้นคุณหนุ่มจะแถมอีกวิธีหนึ่งให้ครับสำหรับท่านที่เข้าไปดูแล้วเนี่ยเราก็ตั้งค่าถูกต้องตามนั้นก็คือเราไม่ได้เผลอตั้งค่าผิดเพี้ยนนะครับ ดังนั้นวิธีแก้นะครับ ให้ท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่านะครับ ในหน้าของการตั้งค่าเนี่ย การตั้งค่ามือถือเราครับ แล้วท่านผู้ชมไปหาเมนูที่เขียนว่า reset นะครับ ซึ่งในมือถือแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมไปหาคำนี้ให้ได้นะ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับ กดตรงนี้ก็ได้รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์ลงไปนะครับในที่นี้คุณหนึ่งจะพาให้ดูสาธิตตัวอย่างตัวนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็นมือถือซัมซุงนะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ การจัดการทั่วไปนะครับ